เครื่องปั๊มนมคุณแม่มือใหม่เลือกใช้แบบไหนดี จริงอยู่ที่เราเน้นเอาลูกเข้าเต้า แต่เชื่อว่าคุณแม่หลาย ๆ คนคงอยากจะมีเครื่องปั๊มนมดีๆนะคะ ที่จะเป็นผู้ช่วยให้คุณแม่มีนมแม่ให้ลูกกินไปนานๆอาจเลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้าของ Attitude Mom รุ่น Galaxy ทรี นะคะ ที่นั่งปั๊มก็ได้เอนปั๊มก็เลิศค่ะแม่ เป็นเครื่องปั๊มนมเครื่องหลักได้ แต่ถ้าคุณแม่กลับไปทำงานอาจจะไม่มีเวลาปั๊มนมนะคะ การเลือกใช้เครื่องปั๊มนมแบบ hand free อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี เลือกใช้เป็นเครื่องปั๊มนม Attitude Mom รุ่น Easy Life ทรี แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากได้เครื่องปั๊มนมราคาสบายเป๋า แต่ว่าคุณภาพทำถึงต้องเครื่องปั๊มนม Plentitude ของ Attitude Mom ค่ะช็อปเครื่องปั๊มนม Attitude Mom ที่งาน บี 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 ครั้งนี้จัดขึ้นที่เมืองทองธานีจนถึงวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม หกแปด นี้ค่ะ ไปทดลองเครื่องปั๊มนม เลือกขนาดกรวยปั๊มนมที่พอดีกับหัวนมของเรา แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อน้องนะคะ และฝาก เอฟ ซี เอฟ ใจของแม่โบนะคะ ไปติดตามช่อง TikTok ของ Attitude Mom ด้วยนะคะ ที่ช่องนี้เลย Attitude Mom Thailand ค่ะ เราจะช่วยกันส่งเสริมให้คุณแม่มีนมแม่ให้ลูกกิน และมีความสุขตลอดเส้นทางไปด้วยกันค่ะ